ตอนนั้นผมเลือก Evo 9
Evo 9
ใช่ พอได้ Evo 9 มาเริ่มติดใจแล้ว แล้วก็ลองไปเรื่อยเลยครับ ขี่ Silvia ขี่ DC5 ขี่ Supra Skyline X7 ก็ขี่มาก็เกือบหมดแล้วครับ
ขี่มาเกือบหมดแล้ว
ใช่
<laughs> คันนี้ 32 แพงทุกชิ้นครับบอกเลย
<laughs> นี่เนี่ยเป็นหางของทอมมี่ไคล่าตอนนี้เนี่ยผมดูราคาล่าสุดรู้สึกประมาณเกือบ200,000แล้ว
แล้วก็ฮะเหรอ
ใช่
<laughs> ตรงไหนชิ้นไหนเอ่ย200,000
ใช่ แล้วก็จะมีสามสหายนิสโมโลโก้เก่า
สามสหายนี้ต้องมีอยู่แล้วเอา32เนาะ
แต่ว่านี่ที่แจ๋วคือจอ MoTeC
อันนี้น่าจะหลายบาทแหละ <laughs> จอโปรเทค
ใช่ หลายบาทมากๆเนี่ยมันจะมีปุ่ม control panel อยู่ตรงนี้
อ๋อโดยผมจะถามอยู่ว่ามันปุ่มอะไรมัน control อะไร32 ไม่น่ามีมา
ใช่นี่ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Car Freedom ฮะส่วนรวมรถแต่งรถแข่งรถซิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ได้รับเกียรติจากน้องชายหนึ่งคนนะฮะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ชื่อฟลุ๊คนะครับ
เนี่ยเห็นในโซเชียลเห็นมีแบบเล่นรถ 90 มาช่วงนี้กระแสกำลังมาเนาะ
ครับ
ครับผมก่อนอื่นเนี่ยถามนิดนึง ประวัติความเป็นมาของฟลุ๊คเนี่ยในการเล่นรถมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันเริ่มมันเกิดขึ้นมาได้ไงครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยรถคันแรกของผมเนี่ยเป็นรถยุโรปนะ
ครับ รถยุโรป
ใช่ ตอนนั้นผมใช้ Volkswagen Scirocco
Scirocco
ใช่ สมัยนั้นเนี่ยก็จะมีแฟลตกล่องมีอะไรทั่วไปธรรมดาแต่เหมือนรู้สึกว่า เราชอบเราอยากได้ความดิบอ่ะ
อันนี้ Scirocco นี่คือเป็น
ใช่
step step ไปใช่ไหมใช่เป็น
ใช่ใช่ผมอยากได้ความดิบก็เลยไปมองหา
step ครับ
Evo ก่อนรุ่นแรก
Evo เป็น Evolution รุ่นอะไรครับ
ตอนนั้นผมเลือก Evo 9
Evo 9
ใช่ พอได้ Evo 9 มาก็เริ่มติดใจแล้วติดใจรถญี่ปุ่น
ครับผม
รู้สึกว่าผมว่าการเล่นรถแบบนี้มันเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของรถอ่ะ
มันก็จะดิบๆหน่อย feel แบบเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์
ดิบๆหน่อยใช่ใช่ใช่รถเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะรถใหม่ๆเทคโนโลยีมันเยอะมันก็แบบว่าไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่
<laughs> ใช่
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 ก็เลยจุดเริ่มต้นก็จะเป็นตรงนั้น ใช่แล้วก็ลองไปเรื่อยเลยครับไปขี่
ครับผม
Silvia ขี่ DC5
DC5 Honda
ใช่ขี่ Supra
Supra
Skyline X7 ก็ขี่มาก็เกือบหมดแล้วครับ
ขี่มาเกือบหมดแล้ว
ใช่
<laughs> โอ้โหนี่สุดยอดก็คือเล่นมาทั้งหมดเลยแล้วที่ผ่านมานี่คือประทับใจคันไหนมากที่สุด
ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ Evo มากสุด
Evo มากสุด
ใช่ Evo ผมรู้สึกว่า ขี่ง่ายขี่สบายใช้งานได้แรงด้วย
แรงด้วย
ใช่
อ๋อเพราะมันขับสี่อยู่แล้ว
ใช่
มันขับสี่อยู่แล้ว
ใช่
แล้วทีนี้ผมพี่ถามนิดนึงมันมีวีรกรรมไหมเกี่ยวกับรถ 90 เนี่ยขับไปเนี่ยมันมีแบบ
วีรกรรมเหรอ
มันมีแบบ monkey ride ไหมมันมีไหม
จริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี่รถเรียบร้อยมากเลยนะ
ขี่รถเรียบร้อยมาก
แต่ก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยมีวีรกรรมเท่าไหร่บนถนนนะใช่ไม่ค่อยมีวีรกรรมเท่าไหร่
เพราะว่าถามพี่ๆมาก็บอกโอ้แม่งมี Monkey Ride ป่ะมีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงถ้าเป็น90แล้วอะไรที่ทำหลงเสน่ห์รถ90อ่ะ
เออ ผมว่ามันสนุกตรงที่
อืม
เราเล่นรถ90เหมือนเราดูแลคนแก่
อืม อ่า
ใช่เราแบบว่า
เพราะว่าที่โทษนะฟุกก็ยังแบบอายุบางคันนี่แบบอายุเยอะกว่าฟุกป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ผมอายุ24เอง
อ่าก็เลยแบบเอ๊ะสงสัยเด็กรุ่นใหม่ทำไมหันมาเล่นแบบ
ใช่ ใช่ คือผมมองว่ามันเหมือน ดูแลคนแก่
ครับผม
คือยิ่งให้ของที่มันแบบว่าดีเท่าไหร่เทคโนโลยีที่มันล้ำเลิศเท่าไหร่เงี้ย
อ่า
เหมือนเราก็ยิ่งเหมือนเราใส่ใจเขาดูแลเขาดีเขาก็ยังจะใช้งานได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืมใช่ใช่มันความท้าทายนะหาขอ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทีนี้มาถึงคันปัจจุบันตอนนี้ที่ใช้อยู่
ใช ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมีนี่เลยครับ
32
ใช่ GTR 32แล้วก็ X7 เป็นหลัก
อ่า X7 X7
ใช่
ก็คือ feeling แต่ละคันมันเป็นยังไงบ้างครับ
32เนี่ยมันก็จะ
อืม
แบบว่าบึกๆหน่อย
บึกๆหน่อย
ใช่
อืม
เซเว่นมันก็จะผิว
ผิว
ผิวหน่อยผมว่าผมตั้งแต่ผมลองรถขับหลังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น MR2 7
อ่า
Supra Silvia เนี่ยผมว่าเซเว่นเนี่ยน่าจะเป็นขับหลังที่เป็นรถที่
ครับ
balance ค่อนข้างดี
อืม
การเข้าโค้งหรือว่าสมรรถนะการขับขี่อะไรเงี้ยผมว่ามันผิวมากเลย
มันพิวมากก็คือแบบว่าเห็นใน
ใช่
circuit อย่างแบบพี่พีทอะไรเห็นเขาใช้มาตลอดเนาะเมื่อก่อนใช่ใช่แล้วก็อย่างในสาย
อ่า
drift ก็นิยม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นิยมแล้วว่า body ตัวนี้เซ็กซี่นะ
ใช่ครับ
เซ็กซี่เซ็กซี่แล้วอย่าง R32 เนี่ยที่ในอดีตเคยเห็นมาที่แบบทีมแบบอย่างแบบกรุ๊ป A อะไรเงี้ยเห็นเขาใช้กันเยอะนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับกรุ๊ปเอก็ได้แชมป์หลายปีอยู่
ใช่ไหมใช่ไหมโอเค อืม
ใช่
ทำหลายปีอยู่โอเคทีนี้ถึงจะช่วงที่2ขอชมหน่อยได้ไหม2คัน
ได้เลยครับได้เลย
ได้ครับติดตามช่วงที่2ครับผม
ใช่นี่อันนี้มีของดีอีกอย่างหนึ่งเพจเครื่อง
ไปไกลไปไกล
Nismo เพจนี้เนี่ยจะเป็นเพจที่ต้องเป็น รถที่ถูกดูแลโดย Omori Factory เท่านั้น
Only Factory เท่านั้น
ถึงจะได้เพจตัวนี้มา
ถึงได้เพจตัวนี้มา
คันนี้ก็ลิ้นไฟฟ้าเหมือนกัน
ที่ไฟฟ้าเหมือนกัน
ใช่ นี่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
คันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลย เพราะว่าเป็นวาล์วน้ำไฟฟ้าด้วย
อ๋อวาล์วน้ำไฟฟ้าด้วย
ใช่ ดีมากเลย
มันสั่งการเปิดใช้กล่องเปิดเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ มี control คุมเป็นกล่องแยกเลย
กล่องแยกเลยใช่ไหม
คันนี้จบไปล่าสุดที่ 460
เสือ10กำลังสนุกเลย
ผมว่าเซเว่นเกินจากนี้น่าจะเริ่มน่ากลัวแล้ว
เหนื่อย
ผมว่าตอนนี้กำลังโอเค
แล้วโอเคนะ